เซ็งเลย เน็ตช้าเป็นเต่า มีวิธีแก้ไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นขอเขาเล่นแชร์ก่อนเลยครับ ใครแชร์แล้ว พิมพ์คำว่าแชร์แล้วก็ถึงทราบด้วยนะครับ เพื่อร่วมด้วยช่วยกันในการแบ่งปันสิ่งดีๆแบบนี้ไปด้วยกัน เมื่อแชร์เรียบร้อยแล้ว เรามาดูวิธีการแก้ปัญหาเน็ตช้าให้กลับมาเร็วแรง ไปดูกันเลยครับ เราจะมาเริ่มต้นจากวิธีที่ง่ายที่สุดก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกให้ทำการปิดแล้วเปิดมือถือใหม่ครับ ถ้ามือถือท่านใดมีคำว่า Restart ก็กด Restart ได้เลยครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับของคุณหนึ่งมี Restart ก็เลือกไปที่ Restart เลยครับ เมื่อมือถือติดขึ้นมาใหม่แล้ว หลังจากนี้ให้เราลองเข้าไปอินเทอร์เน็ตของเราครับ ถ้ายังมีปัญหาเรื่องเน็ตช้าเน็ตอืดอยู่ ให้ท่านผู้ชมทำตามดังต่อไปนี้ได้เลยครับ ให้เราไปที่การตั้งค่าของโทรศัพท์มือถือเรา แล้วไปที่เครือข่ายโทรศัพท์มือถือ หลังจากนี้ให้ท่านผู้ชมไปหาเมนูคำสั่งที่เขียนว่า การประหยัดหรือว่าการใช้ข้อมูลนะครับ นี่การใช้ข้อมูลนะครับ กดเข้าไป ในหน้านี้ให้ไปหาคำว่าการประหยัดข้อมูลครับท่านผู้ชมดูให้ดีครับว่าเปิดอยู่หรือเปล่า ถ้าใครเปิดแบบนี้นะครับ ให้กดเข้าไป แล้วกดปิดซะแบบนี้ แล้วกดย้อนออกไป แล้วมาดูตรงนี้อีกครับว่าขีดจำกัดข้อมูลเครือข่ายเนี่ยท่านผู้ชมได้เปิดไว้หรือเปล่า ถ้าเปิดให้ปิดซะเหมือนกับคู่หนึ่งแบบนี้นะครับ หลังจากนี้ให้เราไปที่การเข้าถึงเครือข่าย ในหน้านี้จะบอกแอปต่างๆ ที่ใช้อินเทอร์เน็ตของเราอยู่นะครับ เราใช้แอปอะไรที่มีปัญหาอยู่ ให้ท่านผู้ชมเลื่อนไปหาแอปนั้นครับในที่นี้คุณหนึ่งจะยกตัวอย่างจากไอ้เจ้าตัวแอปเช็คฝุ่นของคุณหนึ่งนะ กดเข้าไป ให้ท่านผู้ชมไปดูครับว่าปิดใช้งานการเข้าถึงเครือข่ายอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าปิดท่านผู้ชมก็ไปเลือกในโหมดของ Wi-Fi และข้อมูลมือถือนะครับ ตรงนี้แล้วก็ไปทำการไล่เช็คทุกแอปเลยครับท่านผู้ชม เพราะว่าบางทีเราเผลอไปปิดกั้นไว้อยู่ เราก็ไม่สามารถเล่นเน็ตไม่ได้เลยนั่นเองนะครับกดย้อนกลับไปครับ แล้วก็กดย้อนกลับไป ให้ท่านผู้ชมกดไปที่ซิมการ์ดของท่านผู้ชมครับ แล้วไปที่เครือข่ายครับท่านผู้ชมนะครับ เครือข่ายตัวนี้จะบ่งบอกว่าเราใช้ซิมอะไรอยู่นะครับ ดังนั้นกดเข้าไปครับ ในหน้านี้มันจะถูกเปิดสวิตช์ไว้ที่อัตโนมัตินะครับ ดังนั้นให้ท่านผู้ชมทำการปิดสวิตช์ตัวนี้ แล้วกดยืนยันครับปิด แล้วกดยืนยันอีกทีครับปิดนะครับ ในระหว่างนี้เขาจะใช้เวลาในการค้นหาครับ ซึ่งใช้เวลามากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับเครือข่ายบริเวณแถวบ้านของเราครับ เขาจะเช็คหมดเลยครับว่าเครือข่ายซิมการ์ดที่เราใช้อยู่เนี่ยมันมีกี่เครือข่ายและมีระบบอะไรบ้าง ในระหว่างนี้เราก็รออย่างเดียวเลยครับ เมื่อมันขึ้นมาแบบนี้แล้วท่านผู้ชมเห็นไหมมันจะโชว์ list เครือข่ายให้เราเห็นเลยครับท่านผู้ชมต้องรู้ก่อนว่าท่านผู้ชมใช้ซิมเน็ตของค่ายไหน เมื่อท่านผู้ชมทราบแล้วท่านผู้ชมก็เลือกทีละตัวครับ เลือกตัวแรกก่อนว่าใช้เน็ตเร็วไหม ถ้าไม่เร็วท่านผู้ชมก็เลือกตัวต่อมาครับท่านผู้ชมอย่าไป fix นะครับ หรืออย่าไปโฟกัสมากนะครับว่าเป็น 5G 4G เพราะบางทีบางช่วงอ่ะณเวลานั้นพื้นที่ที่เราอยู่เนี่ย 5G ที่เร็วแรงของเราเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาช้ากระตุกอยู่ก็ได้ ก็คือมีจำนวนการใช้เยอะหรือว่ามีการผิดพลาดของระบบนะครับ ดังนั้น นี่คือเหตุผลที่คุณหนึ่งให้เราปิดเลือกอัตโนมัติ บางทีอัตโนมัติมันไม่ได้สลับไปที่เครือข่ายอื่นๆที่พร้อมใช้งาน ดังนั้นเราก็มาบังคับเปลี่ยนเองในที่นี้คุณหนึ่งจะเลือกเป็น 4G ก็เลือกเป็น 4G ไล่ลงมาแล้วเราก็ลองเข้าไปใช้อินเทอร์เน็ตของเราครับว่าเร็วขึ้นหรือเปล่านะครับ ถ้ายังไม่เร็วเราก็กลับเข้าไปใหม่ครับ ไปที่เครือข่าย แล้วก็รอครับให้มันค้นหาเครือข่ายเหมือนเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วท่านผู้ชมก็เลือกไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะเจอตัวที่มันเร็วแรงณเวลานั้นนะครับ วิธีแบบนี้เราทำเพื่ออะไร เราทำเพื่อเราเลือกเองครับท่านผู้ชมนะครับ บางทีเนี่ยระบบอัตโนมัติในมือถือของเราเนี่ยมันอาจจะมีการ error ผิดพลาดอะไรเงี้ยครับ ซึ่งปกติแล้วเราไม่จำเป็นต้องมาเลือกเลยนะครับ ถ้ามือถือเราปกตินะครับ อาการแบบนี้ถ้าเป็นบ่อยๆนะครับ เราต้องมาเลือกอยู่เรื่อยๆเนี่ยมันมีอยู่2ลักษณะครับ ลักษณะแรกมือถือเราเริ่มเสียแล้วครับ ก็คือในส่วนของภาครับเนี่ยมีปัญหาแล้วนะครับ มันไม่ยอมสับสวิตช์ให้เรานะครับ ก็เอาไปให้ช่างหรือศูนย์บริการใกล้บ้านเช็คได้เลยนะครับ กับลักษณะที่2ก็คือน่าจะเป็นที่เครือข่ายแถวบ้านเรามีปัญหานะครับ ดังนั้นก็ยังไงก็เอาเครื่องไปให้ช่างเช็คก่อนนะครับ ถ้าเป็นบ่อยๆนะท่านผู้ชมนะ แต่ถ้าสับปุ๊บเร็วแรงขึ้นท่านผู้ชมก็ใช้งานเบื้องต้นไปก่อนกันได้เลยครับ และหลังจากที่เราทำการใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ลองเช็ค survey แถวบ้านเราครับว่าคนที่ใช้ซิมเหมือนเราเนี่ยเขาใช้ปกติหรือยัง ถ้าปกติแล้วเราก็อย่าลืมวกกลับมาเปิดให้เป็นอัตโนมัติเหมือนเดิมไว้ด้วยนะท่านผู้ชมนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเวลาท่านผู้ชมไปอยู่ต่างพื้นที่ปุ๊บเนี่ยท่านผู้ชมต้องมาคอยเลือกเอง แล้วก็เสียเวลาในการใช้งานมากๆนะครับ ดังนั้นก็วิธีการที่คุณหนึ่งพาพวกเราไปเลือกเองนั้น เพื่อเป็นการแก้ไขเบื้องต้นนะครับ ตัวต่อมาครับท่านผู้ชมต้องรู้ก่อนว่าท่านผู้ชมใช้แอปตัวไหนเล่นเน็ตแล้วมันช้านะครับ ทีนี้คุณหนึ่งจะยกตัวอย่างจากแอปตัวนี้ของคุณหนึ่งนะท่านผู้ชมก็กดค้างไว้ที่แอปตัวนั้นครับ แล้วไปกดที่ตัว i หรือเขียนว่าข้อมูลแอปอะครับ กดเข้าไป แล้วท่านผู้ชมไปที่การใช้เนื้อที่เก็บข้อมูล เราเข้ามาในหน้านี้เพื่อทำการล้าง cache ครับ กดแค่ล้าง cache อย่างเดียวนะครับ ล้างข้อมูลห้ามกดนะท่านผู้ชมนะ ไม่งั้นเดี๋ยวข้อมูลเราหายนะครับ ให้มากดล้าง cache ครับ หาปุ่มใดปุ่มหนึ่งที่อยู่บนหน้าจอมือถือหน้านี้เลยครับในที่นี้คุณจะกดล้าง cache ดูปริมาณไฟล์ cache นะครับ กดปุ๊บ มันจะถูกล้างออกนะครับ cache คืออะไร คือไฟล์ขยะที่สะสมอยู่มันหมักหมมอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวนี้มันจะเกิดขึ้นในทุกๆครั้งนะครับ ถึงแม้เรากดศูนย์ไปแล้ว พอเราออกไปปุ๊บกลับเข้ามามันก็ยังขึ้นอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราอย่าให้มันมีพอกสะสมเยอะนะครับ กดล้าง cache แบบนี้ก่อนครับ ออกจากหน้านี้ไปเลยท่านผู้ชมนะครับ หลังจากนี้เราจะกลับไปที่การตั้งค่าอีกครับ ไปที่การตั้งค่าของมือถือเราครับ แล้วไปที่เครือข่ายโทรศัพท์มือถือ ขั้นตอนนี้เราจะไปเช็คครับว่ามีแอปอะไรแอบกินอินเทอร์เน็ตของเราอยู่หรือเปล่านะครับ ดังนั้นเนี่ยให้ท่านผู้ชมไปที่ตรงนี้ครับ การใช้ข้อมูล แล้วก็ไปที่การใช้ข้อมูลเครือข่ายโดยแอปครับ กดเข้าไป ตรงนี้จะบอกให้เราทั้งหมดเลยครับว่ามีแอปอะไรบ้างที่ ใช้อินเทอร์เน็ตของเราอยู่นะครับ ดังนั้นท่านผู้ชมดูก่อนครับว่าแอปไหนที่ท่านผู้ชมไม่ต้องการใช้มัน ให้ท่านผู้ชมกดเข้าไปครับ สมมุตินะครับ อันนี้สมมุตินะ พอดีมันเป็น Google Play ก็คือ Play Store มันสำคัญนะครับ อย่าเข้าไปปิดนะท่านผู้ชมนะ แอปอะไรที่ท่านผู้ชมไม่รู้จักนะครับ โดยเฉพาะแอปมิจฉาชีพเนี่ยมันชอบเข้ามาแอบทำงานท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเข้ามาเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ ท่านผู้ชมมาตรงนี้ใช้ข้อมูลเบื้องหลังตัวเนี้ยปิดซะ นะครับทำแบบนี้ในทุกๆแอปที่เราไม่ใช้งานนะครับหลังจากนี้ให้พวกเราไปทำการอัปเดตมือถือให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดซะก่อน แล้วก็ไปทำการอัปเดตตัวแอปพลิเคชันที่เราใช้งานต่างๆเนี่ยให้เป็นเวอร์ชันล่าสุด แล้วใครทำขั้นตอนวิธีไหน ใช้ได้และเห็นผลก็ยังไงพิมพ์บอกเพื่อนๆก็ได้นะครับว่าใช้วิธีไหนแล้วเห็นผลนะครับ ส่วนใครใช้มือถือยี่ห้อรุ่นอะไร พิมพ์บอกไว้ด้วยนะครับว่าได้ไม่ได้ยังไงติดขัดปัญหาตรงไหนก็สอบถามเพิ่มเติมมาได้เลยนะครับ ส่วนในวิธีนี้จะเป็นมือถือในฝั่งของ Oppo นะครับ ดังนั้นใครใช้มือถือยี่ห้อรุ่นอะไร พิมพ์คอมเมนต์บอกให้คุณหนึ่งทราบด้วยนะครับ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ พิมพ์คำว่ามีประโยชน์ครูหนึ่งด้วยครับ ครูหนึ่งสอนดี